สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับประจำวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมครับวันนี้เรามาเก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมนะครับที่เมื่อคืนแมนยูเล่นยูโรป้าเสมอกับเอซีมิลานไป 1-1 โอ้โหเป็นผลสกอร์ที่ทำให้เราตื่นมาแบบเหนื่อยมากนะครับไม่สดใสเลยวันนี้เป็นผลสกอร์ที่น่าเสียดายสุดๆเพราะโดนท้ายเกมนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บตกเรื่องน่าสนใจจากเกมนี้กันนะก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมครับอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูแล้วก็ฝาก2ผลิตภัณฑ์ดีๆยาธาตุจอมทองนะครับแล้วก็ยาถ่าย123ใครที่สนใจก็สั่งซื้อไปได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นมานะครับมี Facebook Line แอดและเบอร์โทรศัพท์นะครับมาครับวันนี้จัดไปให้4ประเด็นก็พอแล้วนะครับเพราะเหนื่อยเหลือเกินกับผลการแข่งขันประเด็นแรกครับก็คือเราโดนเคาะประตูบ้าน2รอบตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับโดนส่งบอลเข้าตาข่ายไปแล้ว2ครั้งนะแต่ว่ารอดมาได้นะครับอย่างที่เราเห็นกันว่าขุมกำลังของทีมวันนี้เราอาจจะไม่ได้ฟูลมากนะครับแต่ว่า AC มิลานเนี่ยจริงๆก่อนเกมพวกเขาดูมีปัญหากว่าเราเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวทำเกมของเขาหลายๆคนเนี่ยลงสนามไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ็บหายไปหมดทั้งสลาตันนะครับชาลาโนกลูอันเตเรบิชเตโอแอกนองเดสรวมไปถึงอเลซิโอโรมันโยลีกองหลังตัวหลักที่ก็เจ็บไปอีกนะครับทำให้ขุมกำลังพวกเขาเนี่ยดูไม่พร้อมเลยนะครับไม่ครบแต่กลายเป็นว่าเขาตั้งเกมได้ดีกว่าเราตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะแล้วก็เป็นเราเองที่เครื่องร้อนช้าอีกแล้วนะเป็นแมนยูสไตล์เดิมที่กว่าจะปลุกตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยต้องรอเวลานะฮะ มิลานส่งบอลเข้าไปตุงตะข่ายของเรา ได้ถึง2รอบนะครับตั้งแต่ยังไม่ผ่านช่วง10นาทีแรกดีเลย ลูกแรกเนี่ย ราเฟลเลอานะครับยิงเข้าไปก่อนแต่ว่าโดนจับล้ำหน้านะครับโดนสะกิดละ1ดอกอีกลูกก็คือจังหวะในภาพครับจังหวะที่ฟรองเกซีเย่รับบอลทุ่มมานะครับแล้วก็พลิกจังหวะเดียวดีดเข้าเสาไกลไปเลยเมื่อคืนเกซีเย่เล่นดีนะครับเด่นมากแล้วก็นิ่งมากด้วยจริงๆลูกนี้สวยมากเลยยิงเข้าไปแบบ เฮนเดอร์สันหมด4เซฟแต่ VAR ช่วยแมนยูเอาไว้นะครับเพราะว่าบอลมันไปโดนแขนเกซีเย่ก่อนนิดเดียวจริงๆแล้วแมนยูก็เลยรอด2ประตูไปแบบบุดหวิดเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นสัญญาณและว่าเราต้องรีบเรียกสมาธิกลับมานะครับเพราะว่าการโดนยิงในบ้านเนี่ยมันเสียหายนะ ฮะหนักเลยนะครับบอลยุโรปแบบนี้นะถ้าเกิดโดนอเวโกลูก2ลูกเนี่ยนัดที่2เนี่ยแทบไม่ต้องลุ้นนะครับกลับมายากมากๆก็เห็นได้ชัดว่าวันนี้มิลานเนี่ยเขาก็เอานะฮะเขาไม่ได้มาแบบเหยาะแยะ เรื่องที่2ครับโอ้ยังดีที่ว่าอามัดเดียโลของเราเดบิวต์ประตูแรกได้แล้วนะครับ ครึ่งแรกดำเนินไปด้วยความอึดอัดนะฮะจริงๆเราก็น่าจะได้ประตูจากจังหวะที่แฮร์รี่แม็กควายเข้าชาร์จด้วยนะเสียดายมากๆแต่แกดันเตะบอลไปโดนเสาเฉียดออกไปนิดเดียวนะครับบอลอุตส่าห์มาถึงเท้าแล้วแต่ว่าเตะไปโดนเสาก็คงจะนึกไม่ถึงว่าบอลจะมานะครับแต่ในที่สุดครับเราก็มาคลำหาประตูจนเจอได้ในช่วงต้นครึ่งหลังเลยนะครับแล้วก็เป็นประตูแรกของตัวสำรองอย่างอามัดเดียโลในสีเสื้อของแมนยูด้วยนะครับลงมาประมาณไม่ถึง5นาทีก็ยิงได้แล้ว ก็เป็นเกมแรกที่อามัดได้ลงมาตั้งแต่ช่วงพักครึ่งนะครับก็มีเวลามีโอกาสได้โชว์ฟอร์มเต็มที่นะก่อนหน้านี้จะลงมาช่วงท้ายเกมตลอดแต่ว่าวันนี้45นาทีเป็นของเขานะครับแล้วลูกนี้ก็ต้องชมเลยครับเพราะว่าแกมงดีมากนะเป็นจังหวะที่บรูโน่ครับตักบอลจากกลางสนาม บอลยาวๆเลยนะครับเข้ากรอบไปให้อามัดซึ่งก็วิ่งสอดขึ้นมาแล้วก็เสยบอลข้ามศีรษะดอนนารุมม่าเข้าประตูไปเลยนะครับก่อนจะหมุนตัว180องศาแล้วก็เอาตัวลงพื้นนะครับสวยงามมากต้องชมทั้งคนยิงแล้วก็คนจ่ายทำได้ดีทั้งคู่นะครับลูกนี้ฝั่งมิลานกองหลังเขาก็คิดไม่ถึงแหละนะครับไม่คิดไม่ถึงว่าบรูโน่จะจ่ายแบบนั้นแล้วอามัดที่ตัวเล็กนิดเดียวก็สามารถเทคตัวเอาชนะคู่แข่งฝั่งตรงข้ามได้ถือว่าเป็นตัวที่สวยมากๆเลยนะฮะลูกนี้ฟินๆกันไป ประตูนี้ทำให้อามัดเดียโลเป็นนักเตะจากนอกสหราชอาณาจักรที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่ยิงให้กับแมนยูได้ในรายการบอลยุโรปด้วยอายุเพียงแค่18 ปีกับ243 วันเท่านั้นนะสวยงามนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่หลังจากนั้นเราก็แทบไม่ได้เห็นอามัดได้บอลเท่าไหร่นะครับเพราะแมนยูกลายเป็นว่าเป็นฝั่งที่ลงไปรับอย่างเดียว ทำจังหวะบุกขึ้นมาแทบไม่ได้เลยนะครับไม่มีจังหวะสวยๆให้ได้บุกเลยก็ถือว่าน่าเสียดายเราอยากจะเห็นฟอร์มอามัดมากกว่านี้ในการลากเลื้อยในการทะลุทะลวงฝั่งตรงข้ามแต่มันไม่มีจังหวะแบบนั้นให้เราได้เห็นกันนะครับ นำมาสู่ประเด็นที่3ครับทำให้แมนยูถึงบุกไม่ขึ้นเลยมันก็น่าจะมีมุมมองมาจากอาการล้านะครับความเหนื่อยล้าที่ติดต่อกันมาหลายเกมนะฮะ เห็นได้ชัดว่าเกมนี้เราเล่นไม่ดีครับบอกตามตรงว่าเล่นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แดนกลาง หาบอลกันไม่ค่อยเจอนะครับทีมเราดูเหนื่อยมากๆเลยขึ้นเกมโคตรช้านะครับปะติดปะต่อเกมไม่ค่อยได้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังโงหัวไม่ขึ้นจริงๆนะครับมิลานกดซะ คือบรูโน่เนี่ยนอกจากแอสซิสต์แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยจะไหวนะครับซึ่งโซชาก็พูดเอาไว้หลังเกมว่าทีมเนี่ยขึ้นเกมช้าจริงๆช้าเกินไปครองบอลได้แบบแป๊บๆนึงก็เสียแล้วนะครับแล้วมันก็น่าจะมีสาเหตุมาจาก ความเข้มข้นในเกมกับแมนซิตี้ด้วยเราชนะมาได้ 2-0 แต่ว่าความเหนื่อยล้าความเข้มข้นมันทำให้นักเตะของเรามันกรอบจริงๆนะครับแล้วก็ส่งผลมาถึงเกมนี้ ก็อย่างที่บอกครับ ก็ พอเราต้องโคจรมาเจอกับทีมที่มีชื่อชั้นใกล้เคียงกันจับฉลากมาเจอทีมไหนไม่เจอเอซีมิลานนะครับการที่จะให้โอกาสทีมตัวสำรองมาออกสตาร์ทเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้นะครับนักเตะตัวหลักก็ต้องแบกทีมกันต่อไปแล้วมันก็จะส่งผลออกมาแบบนี้นะครับ แล้วมันก็ นอกจากเกมนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับเกมต่อไปด้วยนะครับเพราะเนี่ย ในภาพคือไปแล้วคนหนึ่งก็คืออองโตนี่มาร์เซียลนะครับโดนเปลี่ยนออกเพราะมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกนะครับโดนกระแทกแล้วก็เจ็บไป แต่ที่แย่กว่านั้นเนี่ยโซชาอัปเดตหลังเกมนะครับบอกว่าทั้งคาวานี่ทั้งแรชฟอร์ดก็น่าจะไม่พร้อมทั้งคู่นะครับในเกมเจอกับเวสต์แฮมวันอาทิตย์นี้คราวนี้กองหน้าไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ต้องให้กรีนวูดขึ้นไปเล่นหน้าเป้าซึ่งเราเห็นแล้วว่าเมื่อคืนนี้ก็ยังเล่นไม่ค่อยดีนะครับเล่นไม่ค่อยออกแล้วปีกเนี่ยพอกรีนวูดต้องขยับขึ้นไปเราก็อาจจะต้องพึ่งหวังกับอามัดอีกหนึ่งเกมนะครับในเกมหน้าลงมาเป็นปีกขวาเดนิเจมส์เป็นปีกซ้ายนะครับก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเจอมิลานก็ไม่เป็นไรชนะได้จะได้แบบเบ่งโชว์เขาหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่มีประโยชน์ครับพอส่งตัวจริงลงแบบนี้แล้วพอมันเจ็บมันก็ส่งผลระยะยาวกับเกมบอลลีกกับเกมบอลถ้วยที่เหลือต่อได้นะฮะ อาการล้าเป็นเหตุจริงๆประเด็นที่4ครับโดนท้ายเกมอีกแล้วนะครับโดนจนได้ โดนตลอดนะครับเป็นอีกครั้งที่แมนยูโดนกระหน่ำบุกท้ายเกมแล้วก็เป็นการเสียประตูจากลูกตั้งเตะนะฮะ เอาจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยมิลานยิงสเปะสปะมากนะครับและเราก็มีโอกาสตั้งบอลขึ้นมาจากประตูเนี่ยหลายครั้งนะครับตั้งบอลขึ้นมาจากเฮนเดอร์สันเลยแต่เหมือนโซชาก็พยายามที่จะไม่ให้ทีมเสียบอลง่ายเกินไปนะครับเพราะว่ากลางสนามเนี่ยหาบอลไม่ค่อยเจอก็เลยค่อยให้กองหลังเนี่ยพยายามตั้งขึ้นมาจากหน้าประตูแล้วก็โดนบีบจนเสียบอลแทบทุกครั้งเลยนะครับโชคดีที่ยังไม่โดนนะหลายๆครั้งเนี่ยมิลานตัดบอลได้แล้วก็เอาขึ้นมายิงแต่ว่ายิงสเปซสปะนะครับแต่แล้วสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดเอาไว้มันก็เกิดขึ้นนะครับแมนยูมาเสียเตะมุมในช่วงก่อนจบเกมแค่นาทีครึ่งเองอะ แล้วคนที่โหม่งเข้าไปก็เป็นไซมอนเคียร์นะครับกองหลังที่ก็เป็นตัวจริงแทนโรมันโยนี่แล้วแหละ ที่โรมันโยนี่เจ็บเขาก็ลงมาเป็นตัวจริงคู่กับโทโมรี่นะฮะ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย ลูกนี้เขาโหม่งเข้าไปคิดว่าเฮนเดอร์สันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ นะเพราะว่า คือที่พูดแบบนี้เพราะว่าตาเขามองบอลแล้วตั้งแต่บอลออกจากหัวของเคียร์เนี่ยตาของเฮนเดอร์สันเห็นแล้วแล้วก็มองอยู่แต่ว่าปัดไม่โดนบอลนะครับปัดวืดแล้วก็บอลเสียบใต้คานเข้าไปน่าเสียดาย คราวนี้เส้นทางเปลี่ยนเลยนะครับในบอลถ้วยที่เหลือเราอดคลีนชีทสำคัญหยุดระยะเวลาการไม่เสียประตูทุกรายการเอาไว้แค่503นาทีนะครับจะเก็บคลีนชีทได้นัดที่5แต่ทำไม่ได้ก็หยุดเอาไว้ที่4นัดด้วยกันนะครับแล้วก็เสียอเวโกให้ฝั่งตรงข้ามอันนี้สำคัญนัดหน้าเราก็ต้องรีบทวงประตูคืนให้เร็วที่สุดเพื่อรีเซ็ตทุกอย่างใหม่นะครับต้องไปยิงในซานซิโร่ให้ได้ 1-0 ก่อนแล้วทุกอย่างจะกลับมาเริ่มต้นกัน แต่ถ้าเกิดเกมหน้าไปเสมอ 0-0 เนี่ยเราก็จะตกรอบทันทีนะครับ จบเกมเราเห็นภาพเนาะอามัดเดียโลเซ็งเลยนะครับอด ทำประตูชัยเลยอ่ะ เกือบจะสวยๆแล้วนะถ้าเกิดเราสามารถจบเกมด้วยชนะ 1-0 ได้แบบที่รูปเกมไม่ได้ดีมากเนี่ยก็ยังโอเคนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะที่อามัดเดบิวต์ยิงลูกแรกด้วยพูดง่ายๆคือเกือบหล่อแล้วอ่ะโอ้นิดเดียวจริงๆนะครับมาโดนเคลียร์ท้ายเกมก็ต้องชมฝั่งตรงข้ามที่โหม่งเข้าไปด้วยนะฮะ โอ้น่าเสียดายครับลูกนี้ทำให้ผมนอนไม่หลับไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนกันนะ ก็โซชาให้สัมภาษณ์หลังเกมครับเขาบอกว่าสถานการณ์นี้มันบีบให้เราต้องบุกไปชนะให้ได้ที่อิตาลี ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะดีกับเราก็ได้นะกับทีมต้องเล่นบอลให้มันเป็นบอลบุกซะเยอะนะครับต้องเล่นให้มีความ direct มากขึ้นมากกว่านี้เพราะว่าพอมาตั้งเกมเนี่ยมันมักจะทำได้ไม่ค่อยดีวันนี้เราแย่งบอลกลับมาได้น้อยและก็แทบไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการสวนกลับเลยเราเล่นช้าเกินไปเราขยับตัวกันน้อยเกินไป เรา drop ต่ำเกินนะครับวันนี้เรายืนกันต่ำมากต่ำกว่าปกติเกือบ2หลาในทุกตำแหน่งเลยแน่นอนว่าเราผิดหวังเวลาที่ต้องมาเสียประตูเอาท้ายเกมแบบนี้ พูดถึงไซมอนเคียร์ด้วยนะครับคนในภาพ ไซมอนเคียร์เป็นนักเตะที่เก่งและก็วิ่งทำทางได้ดีเขาแข็งแรงแล้วมาติชเนี่ยที่วิ่งตามประกบอยู่ในลูกนั้นก็โดนบล็อกทางเอาไว้เคียร์ก็เลยมีพื้นที่และก็มีเวลาในการโหม่งนะครับแล้วก็เป็นประตูด้วย โซชาบอกว่าผิดหวังมากแต่ก็เข้าใจนะเพราะผมก็เคยอยู่ในทีมที่ได้ประตูจากลูก set piece ในบอลยุโรปเหมือนกันนะครับน่าจะพูดไปถึงไอ้นัดชิงปี 99 แหละนะครับที่เป็นประตูชัยคว้าแชมป์เหนือบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็คราวนี้โดนท้ายเกมเหมือนกันจากลูก set piece ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนที่แมนยูยังแก้ไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ นะโอ้เสียดายจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับไปลุยกันต่อบอลมันยังไม่จบนะครับไปจบเอานัดหน้าแมนยูอาจจะพลิกไปยิงได้ก่อนตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ได้นะครับนัดหน้านะ ก็หวังว่าตัวหลักๆของมิลานจะยังไม่กลับมาพร้อมกันทั้งหมดในเกมนัดถัดไปนะครับเราจะได้มุ่งหวังในการผ่านเข้ารอบซะหน่อย นะโอเคครับนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากกันสำหรับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูในวันนี้นะครับสู้กันต่อไปนะแฟนผีทุกคนเกมหน้าเราโฟกัสกับเวสต์แฮมนะครับเอาอันดับ2ให้ได้ในลีกก็จะถือว่าเป็นเรื่องน่าพอใจนะครับนี่คือทั้งหมดครับฝากกด subscribe ด้วยกด ไลค์กดแชร์กด follow ที่ Facebook และ Instagram ได้นะครับรวมไปถึง2สปอนเซอร์ยาถ่าย123และยาท่าจอมทองฝากไปติดตามฝากไปสั่งซื้อกันด้วยนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวมาเจอกันที่siamsport halftime หน้าตาเนยๆแบบนี้แหละนะครับแบกร่างไปทำงานก่อนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ